อย่าพามาเบิ่งควายแม่ลูกเด้อจ้า เปิดแบ่งอยู่เด้อจ้าเด้อ ควายอยู่ขอนแก่นอยู่น้ำพองเด้อจ้า เปิดโคมแม่ลูกจ้า อันนี้แม่เพิ่นส่วนสูงร้อยสี่สิบสองบ่ขาดจ้า ร้อยสี่สิบสองไม่ขาดนะคะ ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นเด้อ ลูกเป็นลูกชายเด้อจ้า อายุเจ็ดเดือน เป็นลูกชายเด้อจ้า สีงาม สีดอกเหล้า แข้งขาใหญ่ หน้างาม หน้าหล่อ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ได้จ้ะ อันนี้ลูกช้างอุดรเด้อจ้า นี่ลูกช้างอุดร อายุเจ็ดเดือน เปิดแบ่งจ้า เปิดแบ่งนะคะ นี่โคมแม่ลูก นี่แม่เพิ่น แม่ดำ ความสูงร้อยสี่สิบสอง ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามหลังบ้านได้จ้ะ ราคาเกษตรกรนะคะ ผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยง เป็นแม่พันธุ์แม่บอก ทักมาสอบถามได้จ้ะ วงเขาก็ประมาณนี้ ช่วงนี้หญ้าหลายผู้ใดอยากได้เอาไปกินหญ้ากินโยอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นา ทักมาสอบถามได้จ้า